ครับผู้ใหญ่
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพอดีมาปล้นนกครับมาปล้นเฉลยไปเลี้ยง <laughs> แบ่งกันไปเลี้ยงครับ
มาค้น มาค้นที่กองรวมครับ
ครับก็ อยู่โซนอาจจะไอผู้ใหญ่อยู่โซนอะไรนะ
เขตหนองยาไซครับ
หนองยะไซครับ
ติดกับเดิมบาง
ครับ
บ้านช้างเนี่ยครับ
เดี๋ยวต่อไปผู้ใหญ่ก็จะบอกว่าเดี๋ยวขอจะขึ้นมาเล่นด้วยครับ
ได้
<laughs> มาชนกับผู้ใหญ่อาร์ตหน่อยครับ
ไปกินข้าวกลางวันกับพี่อาร์ตนะ
โอเคครับชอบการเล่นครับชอบการเล่นที่ตรงกันนะครับคือโซน
ชอบเล่น โซน
เล่นภูเขาเนี่ย
ครับ
เล่นภูเขาเหมือนกันอย่างเงี้ยครับ
เล่นภูเขาครับ
แล้วก็ ชอบนก เขาเรียกว่าอะไรนกที่ มีพื้นเพในเล่นในที่สูงนะต้องบอกอย่างงี้เพราะว่านกที่จะเล่นที่สูงได้ก็ต้องมาจากพื้นเพแบบนี้ใช่ไหมผู้ใหญ่นะ
ใช่ครับใช่ครับ
นี่เหมือนกันครับ แนวทางเดียวกันก็เลยมาแบ่งเฉลยไปเลี้ยงครับ
ขึ้นเขาได้ก็ต้องมาจากภูเขา
เนี่ยท่านผู้ชมฟังไว้นะครับ
ใช่ครับ
คือจุดพวกนี้มันถ้าไม่ได้จากพวกนี้ครับขึ้นน่ะไม่เล่นนะท่านผู้ชม ก็บางครั้งก็เล่นแบบว่า
รับประกันได้ครับว่าพรุ่งนี้ถ้าได้เข้าพวกนี้แล้วพื้นเขายังไงก็ต้องเข้า
นี่ครับเหตุผล
นก ถ้าเป็นโซนพื้นล่างอะ
ครับ
น้อยตัวครับ
ครับนี่ผู้ใหญ่เขาก็มือต่ออันดับหนึ่งเขตทางโน้นเลยนะครับ
การันตัวการันตีให้เลยครับถ้านกโซนล่าง
นี่ทีนี้เล่น
ขึ้นเขาได้อะ
จุดที่เล่นตรงกันนะครับก็เลยวันนี้ผู้ใหญ่ก็เลยมา ขอแบ่งเฉลยเมืองกาญไปลองเลี้ยงดูบ้างครับ โอเคครับ มาคัดยันที่นะครับ นี่ เป็นยังไงบ้างครับตัวนี้ นี่ดูดิ เขาเรียกอะไรนะ
แตกไป จะแตกดู
ตัวนี้ลาย
ลาย
จะไปดูลายนะ
พิษเข้าในกรงที่สุดแล้วครับ ดูครับ ทั้งแดงทั้งดำในตัวเดียวกัน
ท่านผู้ชมดู
ซอยในแดงยันไทยทอยครับ
นี่ตามมาคัดยัน ตามมาจากสุพรรณเลยนะครับนี่ผู้ใหญ่เหมือนกันครับเดี๋ยวโอกาสหน้าผู้ใหญ่อาร์ตเจอเตรียมเจอนะครับ นี่ผู้ใหญ่แนะนำตัวนะครับ
พี่ใหญ่โยครับมาจากสุพรรณบุรีครับ
นี่ผู้ใหญ่โยนะครับวันนี้ไม่ได้มาคนเดียวนะครับมี
มีอามาด้วยครับ อานอนพักไปแล้วครับ
นอนพัก ตอนนี้ผู้ใหญ่กำลังคัดครับคัดเฉลยไปเลี้ยง
ไปแล้วครับ
แหมตัวนี้เราแหมจับนิ่มเลยนะ
จับให้คนยับเลยครับตัวนี้
ครับผู้ใหญ่โยครับผู้ใหญ่โยสุพรรณครับ
6แล้วครับ
6 ตัวแล้วนะ ครับเจ้าพ่อลูกอ่อนสรุปเข้าคู่แล้วนะครับท่านผู้ชม มันมีหนึ่งเรื่องเล่าครับเกี่ยวกับ จุด นกเขารู้ดินฟ้าอากาศครับท่านผู้ชม เมื่อวานผมไปต่อนกนะครับก็คือผมว่านกป่าทำไมมันไม่อาดเลย ทีนี้ประเด็นน่ะ ก็ผมกะแล้วว่าฝนแต่ต้องตกแน่เลยตอนเย็นทีนี้โทรศัพท์นะครับโอ้โทรศัพท์รุ่นไม่สมัยนี้ ไม่ธรรมดานะครับเขาเตือนก่อนเลยบอกให้ออกจากพื้นที่ครับ ผมก็เลยรีบลงมาเมื่อวานเนี่ย ให้ออกจากพื้นที่ครับแล้วทีนี้ประเด็นน่ะ พอตกเย็นเท่านั้นแล้วโอ้โห กลับบ้านแทบจะต้องใช้เรือเมื่อวานเนี่ยโอ้โหน้ำนี่ไหล ท่วมไปหมดเลยครับกว่าจะถึงบ้านเมื่อวานเนี่ย ก็เลยเชื่อนะครับเพราะว่านี่เป็นครั้งที่4นะที่ผมเจอเหตุการณ์แบบนี้ครับท่านผู้ชม ครับ เชื่อเกี่ยวกับจุดนี้มากๆอันนี้เตรียมทำซี่นะทำซี่เตรียมคัดอยู่ โอเคครับ นี่ครับ เจ้าตัวนี้จะเป็นตัวคูอ้างตลอดนะท่านผู้ชม อันดับแรกก็คือให้เขากินเป็นนะครับ ทำท่อนปีกก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยว จะมีเคล็ดลับในการเอาชนะ นก นกภูเขาที่เปลี่ยวนะแล้วเอาชนะเขาได้ยังไงครับท่านผู้ชม คือเดี๋ยวผมเล่าบ่อเจ้าตัวนี้ก่อนก็คือผมไปเช็คมาครับท่านผู้ชม ไปเช็คมาว่า รอบๆบ่อเขาเนี่ยคือคารมหมดเลยแต่ว่าเจ้าตัวเนี้ยวันที่ผมต่อผมได้ยินเขาคารมนิดเดียวครับ รอบบ่อเจ้าตัวคูอ้างเนี่ย เป็นบ่อปูน้ำเปรี้ยวที่ ผมเคยชำอยู่ตัวหนึ่งแล้วมันขึ้นดี อยู่ใกล้กันครับ ก็ไม่ไกลกันหรอก ใกล้ๆกันแล้วบ่อนี้ผู้ใหญ่อาร์ตได้ไปเป็นต่อตัวหนึ่งแล้ว อาจารย์ซ่อครับอาจารย์ซ่อ ก็ขึ้นดีครับทีนี้เนี่ยจุดเวลาเราขึ้น ไปต่อนกเนี้ยครับก็คืออันจุดพวกนี้สำคัญนะเพราะว่าสีสวัสดิ์อะ อย่างนี้บอกอะผมต่อได้มาก็ปล่อยหมดครับท่านผู้ชม ช่วงก้อนๆอ่ะเพราะหนึ่งเราไม่รู้บ่อใช่ไหมครับ นี่คือความสำคัญ ที่เราต้องไปเลือกต่อเอาเงี้ยครับ ถ้าได้ดีๆเราก็เลี้ยงเลยพวกนี้ มันจะมีเหตุผลที่น่าเลี้ยงแต่ถ้าบางที่ได้มาเราไม่รู้เหตุผลตรงนี้ครับ ให้ คารมหน้าแค่ไหนก็ เลี้ยงไม่ขึ้น ประมาณนั้นนะครับ หรือขึ้นมาไม่เป็นต้ออย่างเงี้ยครับมันก็เสียเวลาเราเนาะ ผมก็เลยว่าเลือกแบบนี้ดีกว่าครับ เนี่ยยัง ตัวนี้ก็ เดี๋ยวจะเข้าคอร์ส การฝึกครับฝึกให้เชื่อง เบื้องต้นก็เชื่องระดับหนึ่งแล้วนะครับท่านผู้ชม เชื่องระดับหนึ่งแต่วันนี้เขากลัวกล้องนะครับ จริงๆครับผมเดินเข้ามา มันไม่ดิ้นไม่อะไรแต่ดูจากสนับเปิงสนับปีกก็น่าจะคารมนะท่านผู้ชมนะ เน้นครับเน้นเจ้าตัวนี้ตัวคูอ้างตลอด เดี๋ยวไปชมพาไปชมวิธีการฝึก การเอาชนะนกป่าเปียวๆครับทำไง เคสนี้เป็นเคสการฝึกนกนะครับ ท่านผู้ชมฝึกให้เขากินกับมือนะ เป็นนกไหม้นะครับตัวนี้ ทำยังไงก็คือ แฝนไว้แบบใกล้ๆทางเดินเงี้ยครับแล้วก็ พอเขากินเป็นแล้วนะครับก็คือ วันประมาณว่า ให้กิน1 วัน 2 วัน 3 วัน 4 วัน 5 วันอย่างเงี้ยครับ แล้วก็อด1 วันนะครับอด1 วันแล้วก็ ใช้มือเรานั่นแหละเป็นตัวให้เขากินเงี้ยท่านผู้ชมเนี่ย ใช่ไหมครับแต่กล้ากลัวๆแต่ว่าเขากินกับมือแล้วนะครับ เริ่ม ประมาณวันที่2นะครับแล้วก็ถึงจะให้กินอันนี้เขากลัวกล้องนะครับท่านผู้ชม ก็ฝึกอย่างเงี้ยครับ5 วันทำครั้งหนึ่ง5 วันทำครั้งหนึ่ง เขาจะเชื่องไวนะครับท่านผู้ชมอันนี้การ เอาชนะนกป่าภูเขานะท่านผู้ชม จนกว่าเขาจะกล้านะครับ แต่5 วันทำครั้งหนึ่งครับ ระยะก็พอเราฝึกแบบนี้มันเป็นเคสของ ต้องเป็นระยะหนึ่งครับท่านผู้ชม เนี่ยเขาจะ ก็ถือว่าเริ่มเชื่องเลยนะท่านผู้ชมเชื่องไหมไม่รู้เนี่ย ครับคือเคสของการฝึก นั่นเนี่ยเริ่ม พอเขาเชื่องกับเราเขาก็จะ ขึ้นง่ายครับ แรกๆอะมัน ไม่ต้องกลัวเรื่องการขั้นนะครับนี่คือการฝึก เนี่ยท่านผู้ชม วิธีการเอาชนะนกป่าภูเขานะ นี่ครับ เอาใหม่ คือเขาหิวอ่ะถ้าเกิดว่านี่ก็เป็นการเอาชนะอันดับแรกเบื้องต้นที่ผมเคยบอกนะให้ พอเขากินเป็นแล้วนะครับก็หรือ ใช้ถอนปีกนะครับท่านผู้ชมถอนปีกประมาณ6 เส้นนะครับ5 ถึง 6 เส้น แล้วเคสที่2ก็มาทำแบบนี้ครับ ฝึกแบบนี้ ฝึกการกินนะครับ ให้กินอะไรก็ได้ แต่ใช้มือเรานั่นแหละครับ เข้า ใช่ไหม จะหิวนะหิวเริ่มกินกับมือบ้างอะไรบ้าง <laughs>
นะครับวิธีการฝึก นะท่านผู้ชม วิธีการเอาชนะนกป่าภูเขาเนี่ยได้ไหม โอเคนะครับ เดี๋ยวไปเที่ยว ป่ากันบ้างดีกว่า
ขึ้นเข้ามาที่สวัสดิ์ครับ หมายแรกครับ ครับ หมายแรกมีตรงนี้ตัวตรงนั้นตัว โอเคครับ กูอ้างคำหรือเปล่าท่านผู้ชม เข้ามาตัวที่สี่ท่านผู้ชม เสียงเล็กคู่ลบนะ ไม่ติดครับ ย้ายใหม่ครับต้องย้ายใหม่ครับมองดูแล้ว เปอร์เซ็นต์ไม่ติดสูง ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว น่าชัน ตัวนี้ครับ เข้าแล้วเข้าแล้ว เรียบร้อย ขึ้นไว้แบบนี้ท่านผู้ชม ขึ้นง่ายๆแบบนี้ครับ เห็นวิธีการขึ้นนะ คือเราขึ้นเพียงพางครับ ผางประมาณนี้โอเคครับเดี๋ยว ขึ้นไหม โอเคครับ กับสีสวัสดิ์แต้มแรกครับ แต้มแรกสีสวัสดิ์ ครับ เดี๋ยวไปดูที่รถดีกว่า ครับแต้มแรกครับ สีสวัสดิ์ ท่านผู้ชม ใช่ไหม ตัวใหญ่มากเลย นี่ครับ ตัวผู้ครับ 100% ตัวนี้น่าจะเป็นเสียงเล็กท่านผู้ชม มันมีเสียงกลางอีกตัวนะ มองดูแววมันจะมาใกล้ เดี๋ยวใส่ถุงกันครับ นี่ครับ สรุปว่าก็ที่เดียวกันนะท่านผู้ชม รอบที่แล้วครูอ้างตลอดเยอะในตรงนี้นี่ป่านี้ ป่าเดียวกับป่านี้เลย นั่นไง ใช่จริงๆด้วย ตัวคารมน่าจะอยู่ตรงนั้น เราก็มาที่ไหน ที่เดียวกันครับท่านผู้ชม เขาเจ้าช้อนทองมาแล้ววันนี้ น้ำมีนกร่วง วันนี้นกไปไหนหมดแล้วท่านผู้ชม เงียบ เจ้าช้อนทอง ครับ ตกแล้วเรียบร้อยเป็นที่เรียบร้อยครับ วันนี้นกป้าไม่อาจท่านผู้ชม ดูทรงน่าจะ ประมาณว่าเหมือนพายุเข้านะครับท่านผู้ชม นกเข้าอ่ะเขาจะรู้ครับ ครับ ครับประมาณ4 โมงกว่า5 โมงครับ ก็ออกครับเพราะว่าไอ้โทรศัพท์เตือนว่ามีพายุเข้า ครับ นี่ไม่ใช่ บ้านนะครับเป็นที่เขาไว้เฝ้าช้างครับ นะครับ นี่ก็เหมือนกัน โอ้โห คลิปนี้ตกใจมากๆครับเจอพี่ใหญ่ แล้วพายุเข้านะครับก็เลยต้องออกมาก่อนครับ แน่นอนอย่างนี้นะท่านผู้ชมนะ ที่เฝ้าระวัง แจ๋วแจ๋ว พี่ใหญ่อะ ครับท่านผู้ชมเขาเตรียมจะข้ามถนนนะ อย่างที่ผมบอก คือมันไม่แน่นอนเลยครับกันว่าเขาจะออกตอนไหนนะท่านผู้ชม ดูท่านผู้ชมนะ ออกครับ สองเชือกนะครับ นี่ครับ โอเคนะครับเวลาที่เจอนะครับตั้งแต่5 โมงเจอรอบหนึ่งแล้วนะครับเราก็มาเจอตอนนี้6 โมงอีกรอบหนึ่ง นี่ ด้านล่างนี่จะเป็นระยะทางที่ผมไปแล้วก็มาเจอพี่เขานะครับพี่ใหญ่ โอเคครับ ครับที่มาของนกไม้อาดเนี่ยนกป่าไม้อาดอะท่านผู้ชม คือพายุเข้าครับนี่ท่านผู้ชมดู ดูท้องฟ้าดูเมฆ ดูครับนี่ เนี่ยครับเหตุผลนะคือจุดเนี้ยท่านผู้ชมรู้ไว้เลยว่า นกเข้าอ่ะ เขารู้นะครับ พวกนกป่านะครับจะยิ่งรู้เยอะนกต่อเราก็รู้นะครับ เพราะบางครั้งที่ไปป่าเราเล่นดีบ้างไม่ดีบ้างเงี้ยครับคือท่านผู้ชมรู้ไว้เลยว่า มันต้องมีพายุเข้าหรือฝนตกหนักอะไรสักอย่างเงี้ยครับ อย่างเคสนี้คือพายุเข้านะครับท่านผู้ชม โอเคครับ เก็บบรรยากาศมาฝาก เนี่ ทางนี้ตกแล้วนะ ตกแล้วครับ โอเคครับ นี่ครับ <laughs> ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยกับสภาพสม็อกสแม็ก ระยะทางก็อยู่ที่301โลกับเชลย1ตัว ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยครับ โอ้โห วันนี้ยังกับ พายุเข้าครับสุดยอดเลย กลับแทบจะต้องพายเรือกลับดีนะรีบลง โอ้โหโทรศัพท์สมัยนี้มัน เก่งจริงครับยอมรับ